มาเกาะติดการแข่งขัน VNL นะครับ หรือวอลเลย์บอลเนชั่นลีก ตอนนี้บอยอยู่ที่ริโอเดจาเนโรบราซิล และด้านหลังของบอยขณะนี้นะครับ โค้ชยะและสตาฟโค้ชวันนี้ใส่เสื้อสีม่วง พร้อมแล้วที่จะ ลงสนามวันนี้เราจะเจอกับแคนาดานะครับทีมที่ร้อนแรงที่สุดในการแข่งขันปีนี้ ตั้งแต่เปิดมาเขายังไม่แพ้ทีมไหนเลยนะ และวันนี้จะเจอกับทีมชาติไทยในขณะที่ทีมชาติไทยของเราเจออเมริกาเจอเซอร์เบียเราแพ้มา สอง นัดแล้วนะ อันนี้เป็นนัดที่ สาม ที่จะแข่งขันเราจะเจอกับแคนาดา และที่ผ่านมาผลงานไทยแคนาดา ห้า ครั้งเราชนะ สี่ แพ้ หนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นโอกาสวันนี้ ถ้าเทียบจากสถิติเราน่าจะมีโอกาสชนะ แต่ถ้าเทียบกับฟอร์มของแคนาดาที่เปิดตัวมาสำหรับปีนี้ VNL สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องบอกว่าเราเจอของหนักแน่ๆนะ เพราะว่าแคนาดาดูเหมือนว่าจะ ลุ้นตั๋วไปโอลิมปิก แล้วก็ คะแนนตอนนี้เนี่ยน่าจะ เข้าใกล้การได้ไปปารีสแข่งขันโอลิมปิกนะครับวันนี้สาวๆทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะใส่เสื้อสีแดงนะแล้วก็เดินทางมาถึงสนามแข่งขันเรียบร้อยแล้วด้วย ก็เป็นคู่สุดท้ายวันนี้เราจะแข่งที่เวลาบราซิลประมาณสามทุ่มนะซึ่งก็ถือว่าดึกมากๆ แต่เวลาของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยก็คือเจ็ดโมงเช้าน่าจะเป็นแมตช์ที่ทรมานน้อยที่สุดในการเชียร์นะคะ ก็แน่นอนว่าตอนนี้ดราม่าเยอะแล้วก็อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในมุมต่างๆว่ากันไปนะก็สุดแล้วแต่แต่พี่บอยเองก็อยากจะให้ทุกคนอย่าลืมทำหน้าที่เราเป็นแฟนวอลเลย์บอลก็อย่าลืมเชียร์นะคะ ต้องบอกว่าน้องๆก็มีภาวะอันนี้ส่วนตัวเลยเนาะอยู่กับน้องๆที่นี่นะเห็นบรรยากาศ ก็ต้องยอมรับว่าก็มีภาวะเครียดแล้วก็กดดันพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย message ข้อความต่างๆในโซเชียลมีผลกับน้องๆมากเลยนะคะอยากให้ทุกคนแม้ว่าจะจะไม่ได้พอใจกับฟอร์มหรือว่าไม่ได้พอใจกับบรรยากาศในการแข่งขันสองนัดแรกที่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เห็น ชัยชนะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าทุกๆข้อความทุกๆคอมเมนต์มีผลกับความรู้สึกของนักกีฬาจริงๆเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยช่วยกันสร้างสรรค์เนาะแน่นอนว่าก็มีคนที่อาจจะวิพากษ์วิจารณ์แต่ใครที่สะดวกแบบพี่บอยอะสะดวกให้กำลังใจแพ้ก็มีความสุขชนะก็มีความสุขอยากให้ทุกคนให้กำลังใจเพราะว่าทุกๆข้อความมีผลกับน้องจริงๆนะคะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ชอบอย่าลืมกด follow พี่บอยไว้นะคะเพราะว่าพี่บอยจะเกาะติดการรายงาน VNL Volleyball Nation League ไปเรื่อยๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ Insight บรรยากาศที่ ปกติคนไม่ได้เห็นแต่พี่บอยก็จะเอามาเล่าเอามาฝากกันนี่คือการรายงานจากริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลการแข่งขันสัปดาห์ที่หนึ่งสำหรับ VNL สองพันยี่สิบสี่ ครับ